สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคครับมาเริ่มต้นกันสำหรับคลิปนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องราวหลังเกมนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างอาตาลันตาซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับรับการมาเยือน Manchester United นะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นในเรื่องของ 5 ประเด็นหลังเกมนะครับแล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับก็จบกันไปนะครับด้วยผลสกอร์2-2นะครับเรื่องของ 11 ตัวจริงครับนัดนี้แมนยูก็ใช้ระบบจากเกมนัดก่อนนั่นแหละนะครับก็คือ 3-5-2 นะครับเพียงแต่ไม่มีในรายของดิลันเลิฟนะครับที่มีปัญหาก็เลยเอาเอริกบายี่เนี่ยลงมาเป็นเซนเตอร์3ตัวตามนี้นะฮะเอริกบายี่วารานแล้วก็เฮนรี่แม็กไวร์ วิงแบ็กซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยก็เป็นคนเดิมครับปันบิซากาแล้วก็ลุคชอ กองกลางมีการเปลี่ยนแปลงครับไป drop เฟสนะฮะให้โอกาสปอป็อกบาในเกมวันนี้ครับก็เป็นกลาง3ตัวก็คือแม็กโทมานีบรูโน่แล้วก็ปอป็อกบาส่วนหน้าคู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็มาแคแรดฟอร์ดที่ได้รับโอกาสแทนที่เอดินสันคาวานี่ไปนะฮะ นี่คือเรื่องของ11ตัวจริงนัดนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการทำประตูครับทางอาตาลันตาเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ ในนาทีที่12นะครับก็เป็นอาตาลันตาเนี่ยที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจังหวะที่แม็กโทเวนีเนี่ยสกัดบอลไปเข้าทางซาบาต้าครับลากเข้าไปในกรอบเขตโทษด้านซ้ายครับก่อนที่จะมีการไหลมาให้อิลิซิตวิ่งเข้ามาแปรยัดตรงตัวใส่เดคีอาครับทำให้บอลก็เข้าไปทางอาตาลันตาเจ้าบ้านขึ้นนำ 1-0 นะครับนาทีที่12ในช่วงต้นครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับประตูที่2ครับ เกิดขึ้นช่วงนาทีที่ 45+1 นะครับเป็นจังหวะที่แมนยูเนี่ยมีการต่อบอลเข้าทำแบบสวยสดงดงามเลยฮะ โรนัลโดเนี่ยมีการจ่ายบอลไปให้กับเมสันกรีนวูดแทงไปให้กับบรูโน่หลุดไปแล้วก็มีการ ทำตอกส้นกลับมาแล้วก็โรนัลโดวิ่งเข้ามาซัดเข้าไปเต็มๆนะฮะไม่เหลือครับทำให้แมนยูตีเสมอ 1-1 แล้วก็ต่อมานะครับประตูที่3ของเกมนี้ครับก็เกิดขึ้นในนาทีที่56ครับก็เป็นจังหวะที่ซาบาต้าเนี่ยได้บอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษด้านซ้ายครับก่อนที่แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยสกัดไม่โดนครับแล้วก็จิ้มบอลไปเข้าประตูไปนะครับ ซึ่งก็มีการเช็คด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เข้าจริงๆนะครับแล้วก็ประตูสุดท้ายของเกมวันนี้ครับแมนยูก็พยายามที่จะตีเสมอให้ได้นะครับคือแบบไม่อยากแพ้แน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับพยายามกดดันเข้าใส่จนมาได้ในนาทีที่ 90+1 นะครับก็เป็นจังหวะที่แมนยูเนี่ยมาตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับก็เป็นโรนัลโดคนเดิมนี่แหละที่มีการหัวเต็มข้อนะครับนอกกรอบบอลก็พุ่งหนีมือผู้รักษาประตูของอาตาลันตาเข้าไปนะครับจบเกมก็ 2-2 ตามนี้นะฮะ โอเค นี่คือคนทำสกอร์ทำประตูที่เกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของ 5 ประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของระบบการเล่นนะครับนัดนี้แมนยูใช้ระบบแบบเดิมก็คือ 3-5-2 นะครับ แต่ว่า 3-5-2 ครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับ 3-5-2 ในเกมที่พบกับสเปอร์ 3-5-2 ในเกมพบกับสเปอร์เนี่ยมันมีความเหนียวแน่นใช่ไหมครับ แต่เนี่ยคือคนละเกมพอมาพบกับอาตาลันตาแมนยูมีปัญหาทันทีนะครับเพียงแค่ 12 นาทีแรกของเกมเท่านั้นครับมีข้อผิดพลาดแล้วก็เกิดประตูการเกิดขึ้นหรือว่าแมนยูเสียประตูนั่นแหละนะครับนี่คือ 3-5-2 ที่มีความแตกต่างนะครับที่เรามาว่ากันนะครับแล้วก็เป็น 3-5-2 ที่เสีย clean sheet ด้วยนะเกมวันนี้นะครับโดนไป2เม็ดด้วยกันนะฮะ ซึ่งก็ต้องไปปรับจูนกันไป 3-5-2 ได้แป๊บเดียวครับจากนั้นนะครับประเด็นที่2มันเชื่อมโยงกันครับพอ 3-5-2 ได้แป๊บเดียววารานเจ็บนะครับ นี่คือประเด็นที่2ที่เราพูดถึงกันด้วยว่าพอวารานเจ็บ เกมนัดถัดไปเนี่ยมันก็เป็นเกมสำคัญด้วยอย่างเช่นสุดสัปดาห์นี้เราจำเป็นที่จะต้องมีวารานนะครับแต่ว่าดันมาเจ็บอีกนะฮะก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะฟิตทันไหมแต่ว่าถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยแย่แน่นอนนะครับในเกมนัดนี้นะฮะซึ่ง พอมีการที่วารานเจ็บนะครับโอเล่ก็ได้มีการเปลี่ยนระบบการเล่นทันทีนะครับกลับมาใช้ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับโดยส่งเมสันกรีนวูดลงมาแทนที่ราฟาเอลวารานนะครับซึ่งจะว่าไปแล้ววารานเจ็บแต่ว่ามีแนวรับคนหนึ่งที่โดดเด่นในเกมวันนี้ก็คืออิลิกบายี่นะครับอิลิกบายี่เนี่ยโดดเด่นมากกว่าเฮนรี่แม็กควายอีกนะครับ ซึ่งเฮนรี่แม็กควายในเกมวันนี้มีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเล่นช้าด้วยตอบสนองช้าด้วยนะครับคือพอได้บอลเนี่ยจะโดนฉกบอลอยู่ตลอดเวลาครับเฮนรี่แม็กควายนะแต่อิลิกบายี่เนี่ยสกัดจังหวะสำคัญเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนี่คือจุดเด่นของเจ้าตัวนะครับแล้วก็มีความเร็วช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ก็น่าจะแทนที่ได้แต่คนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือแฮร์รี่แม็กควายมากกว่านะส่วนวารานเนี่ยมีตัวทดแทนอยู่แล้วนะครับนะ นี่คือ ประเด็นที่2แล้วก็ประเด็นที่1ที่ว่ากันนะครับก็คือเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็ เรื่องของอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวาราน ส่วนประเด็นที่3ครับปอกบากลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งซึ่งเกมวันนี้ถือว่าไม่โดดเด่นเลยครับปอกบานะครับ มีเรื่องของการเสียบอลอีกแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยไม่ค่อยมีเลยฮะคือมันไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสซะ เยอะเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับคือฟอร์มเก่งหายไปเลยในเกมวันนี้นะครับมีข้อผิดพลาดจริงๆครับไม่ใช่เกมที่ดีสำหรับเจ้าตัวเลยนะฮะในเกมดังกล่าวนะครับนี่คือเรื่องของปอป็อกบาส่วนประเด็นที่4ครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นตัว key สำคัญยังไงก็เป็นตัว key สำคัญอยู่วันยังค่ำนะครับเป็นโปรตุเกส connection เลยนะครับสำหรับประตูแรกนะครับส่วนโรนัลโดเนี่ยเราทราบกันดีว่าพี่โดเราเนี่ยยังไงก็พึ่งได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับซึ่งเกมวันนี้โอกาสไม่ค่อยมีเยอะครับเรื่องของการง้างเท้ายิงแต่ว่าง้างเท้าแต่ละครั้งก็เกิดประตูอย่างที่เราได้เห็นกัน โรนัลโดยังไงก็คือโรนัลโดบรูโน่เป็น key หลักอย่างไรสร้างสรรค์โอกาสอย่างไรก็พยายามที่จะทำอย่างนั้นแล้วก็มีการสร้างเวทมนต์ให้กับทีมได้ทั้งคู่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องชื่นชมกันสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่มีเรื่องของการผลิตสกอร์ให้เรานะครับสำหรับโรนัลโดนะที่เรารอดพ้นได้นะครับนะ แล้วก็สุดท้ายครับแมนยูยังอยู่ในเส้นทางครับซึ่งเรื่องของตารางคะแนนเนี่ยนะครับล่าสุดแมนยูแข่งไป4 เท่ากันหมดแหละนะครับซึ่งแมนยูมี7 บียาร์เรอัลมี7แล้วก็อตาลันตามี5ยังบอยมี3นะครับซึ่งทีเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมันแพ้จริงๆเนี่ยโอ้โหแมนยูก็แน่นอนครับว่าตกที่นั่งลำบากครับโอเล่ตกที่นั่งลำบากมากครับเครียดเลยนะ นัดนี้ถ้าเกิดแพ้จริง 2-1 แล้วก็ไปแพ้ซิตี้ต่อ ยิ่งแย่ไปใหญ่ นะครับแต่ว่าดีว่าเสมอกันไปนัดที่แล้วชนะนัดนี้เสมอนัดหน้ารอดูกันเรายังไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่เนี่ยแค่นี้ก็แย่แล้วนะแค่เสมอเนี่ยผมคิดว่าผมตามอ่านดูคอมเมนต์หรือว่าตามดูบทวิเคราะห์เนี่ยก็โอ้โห มีการสับเละเหมือนกันนะครับเรื่องของการหลังเกมนะครับอ่ะโอเค สุดท้ายเนี่ยประเด็นที่5ก็คือแมนยูยังอยู่ในเส้นทางแล้วกันก็คือยังไม่หลุดจากเรื่องของเส้นทาง UCL อ่ะนะครับยังไปต่อได้มันก็เหลืออีก2เกมแต่ว่าคะแนนมันไม่ห่างกันมากนะครับต้องดูดีๆนะฮะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับแมนยูมี7 บียาร์เรอัลมี7อตาลันตามี5ยังบอยเนี่ยมี3คือแบบน้อยสุดแล้วล่ะยังบอยน่าจะลุ้นยากแล้วแหละแต่ว่า3ทีมเนี่ยนะครับคือแบบลุ้นกันหนักมากๆนะแล้วก็ประเด็นที่ผมแถมให้นะครับก็คือการเปลี่ยนตัวในเกมวันนี้ครับ โอเคป็อกบาไม่ได้โดดเด่นนะครับโดนเปลี่ยนตัวไปก็คือมาติดในนาทีที่69แล้วก็มาคาร์แรชฟอร์ดก็เช่นเดียวกันก็ส่งเอเดสันคาวานี่ลงมาในนาทีที่69ด้วยนะครับซึ่งในรายของคาวานี่เนี่ยนะครับอาจจะมองว่าทำไมไม่เป็นตัวจริงนะฮะทั้งที่ลงเล่นกับโรนัลโดในเกมพบกับสเปอร์เนี่ยแล้วก็ทำให้ดี คือมันมีข่าวก่อนเกมว่าคาวานี่เนี่ยอาจจะฟิตไม่ทันเพราะว่าเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยยังไม่ 100% ก็เลยอาจจะต้องโดน drop ไปก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่โอเล่เนี่ยจะมีการ drop ไปในเกมวันนี้นะครับเพราะว่ายังไม่ 100% แล้วก็ส่งลงมาในช่วงนาทีที่70นะครับแต่ทีนี้อย่างที่จะพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับคือมันจะมีช่วงเวลาที่เปลี่ยนตัวความรู้สึกช้าไปหน่อยนะครับอย่างเช่นโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยจะเอาในรายของดอนนี่ฟาเดเบกแล้วก็เจดอนซานโชลงมาเนี่ยนะฮะ คือมันมีการแก้เกมช้าไปหรือเปล่านะครับในช่วงแบบต้องการประตูจริงๆต้องมีการส่งแนวรุกเพื่อมาเอาประตูจริงๆเนี่ยมันช้าไปครับนาทีที่ 8-7 แล้วอ่ะนะครับคือมันเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บอีกไม่กี่นาทีอีก5นาทีเนี่ยมันเวลาน้อยลงไปนะครับจะดอนซานโชลงมาก็ถูกแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันน่าจะเปลี่ยนเร็วกว่านี้นะครับตามความรู้สึกของผมนะแล้วก็ดอนนี่ฟานเดเบกด้วยนะครับก็นี่คือเรื่องที่เราก็ทราบกันดีว่าโอเล่เนี่ยมีการแก้เกมที่บางครั้งก็ช้าจริงๆนะครับบางครั้งมันก็ช้าอย่างที่เราได้เห็นมันควรที่จะเร็วกว่านี้นะเพื่อมาพลิกสถานการณ์นะครับโอเคก็นี่คือ6ประเด็นนะครับที่เอามาฝากกันนะส่วนเรื่องสุดท้ายครับก็นี่ครับตามภาพนะฮะก็ยืนยันชัดเจนแล้วแหละเรื่องของอันโตนิโอคอนเต้นะครับล่าสุดท็อตแนมสเปอร์เนี่ยประกาศแต่งตั้งอันโตนิโอคอนเต้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ด้วยสัญญา 18 เดือนนะครับแล้วก็คาดว่าเรื่องของออปชั่นค่าจ้างเนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านปอนด์ต่อปีครับนะซึ่งสัญญา 18 เดือนเนี่ยจะมีออปชั่นขยายสัญญาอีกด้วยนะครับแล้วก็มารอดูกันว่าคอนเต้จะมีการคุมทัพอะไรอย่างไรกันบ้างจะพาท็อตแนมสเปอร์กลับมาไหมหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ คือแมนยูตัด choice เรื่องของผู้จัดการทีมไปอีก1คนแล้วนะครับสำหรับอันโตนิโอคอนเต้ตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลือ choice แล้วครับเรื่องของการที่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจริงๆนะก็ไม่เหลือแล้วนะครับอาจจะเหลือซีดานซึ่งซีดานเนี่ย เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะรับงานในตอนเนี้ย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็อาจจะเป็นเกรดลงมาครับผู้จัดการทีมเกรดลงมาที่ยังไม่ทราบครับว่าจะเป็นใครในตอนนี้นะฮะ โอเคครับก็นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่เอามาฝากกันครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ